โอ้โห วันนี้ก็ไปได้หน่อไม้มาอีกแล้วจ้าพี่น้องดู เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้
เอามาเร็ว
เบิงจ้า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 โอ้โหตอนนี้คุณพี่จอยกำลัง หั่นบ่หั่นเป็น
ค่ะอันที่ทุบกะทุบอะไรอยู่ค่ะแต่ว่ายันเสียงดังข้างบ้าน
ตอนบางๆ ก็เลยหั่นดีกว่าโอ้โหอ่อนมากแม่นบ่พี่จอยอ่อนคักอ่อนแน่
แม่น ค่ะมันอ่อนคักค่ะอืม
ตอนนี้ก็คือ
ลวก
ต้มลวกเอายางหน่อไม้มันออกก่อนหนึ่งน้ำจ้า
ใช่ มันบ่ขมดอกมันเป็นน้ำไม้หวาน
แม่มันเป็นหน่อไม้หวานเพราะฉะนั้นก็คือ ต้มให้มันเดือด สักพักหนึ่งแล้วก็จั่งค่อยเอามา
แม่นมัน
ล้างน้ำ
ล้าง
ต้มให้มันอ่อน
ใช่อ่อนๆแหน่หน่อยแกงสิแซ่บ อือหือเห็ดอ่อนๆลวกค่ะแต่ลวกให้มันแบบว่าสุกๆนั่นล่ะบ่แม่นลวกดิบๆลวกสุกๆมันอ่อนๆยามแกงมันจั่งสิแซ่บมันสิเข้าเครื่อง
เออโอเคก็คือเทน้ำออก <laughs> แล้วก็ใส่น้ำยานางสำเร็จรูปเลยแม่นบ่พี่จอย
แม่น แกงสไตล์เมืองนอกค่ะแบบว่าบ่มีพิธีรีตองฟ้าว อ๋อนัวกับแซ่บก็พอแล้วเนาะน้องอ๋อยเนาะ
แม่น เต็มที่ ล้างน้ำยานางให้ออกให้มันหมด
เพราะว่าน้ำยานางมันแพงเด้อค่ะอืม โอ้เอาใส่นัวๆก่อนน้ำยานาง เอาใส่หลายๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอแล้วใส่น้ำไปกับยาก็ลงไปเลย
อันนี้ก็คือเอา บักบวบฝรั่งบ่
แก
แล้วก็เอาเห็ดลงไปเลยโคแชทแล้วก็
โคแชท มุกก็เห็ดเฝ้า
เห็ด แบบง่ายที่สุด
แม่นค่ะ
ก็ต้มต่อค่ะ แล้วก็ตามใส่ตะไคร้นี่มีจอยเอาตะไคร้ใส่เลยอันนี้เป็นสูตรง่ายที่สุดมาลกโปกเป๊กทิม
ถูกต้อง
สุดท้าย อร่อยแล้วแบบพริกหน่วยเป็นเม็ดๆเลย
เฮ็ดแบบ
นี่เมื่อกี้พี่จอยแล้วตำบักพริกใส่2 เม็ดเพราะว่า หน่อไม้บ่ต้องใส่บักพริกหลายเพราะว่ามันมีความร้อนความ เผ็ดของเขาอยู่แล้วถ้าใส่บักพริกหลายเดี๋ยวมันสิบ่คือ
ปลาแดกกันนัวลงไป
ใส่ปลาแดกลงไปเมื่อกี้นี่เห็นบ่
อ๋อยบ่เห็นอันนั้น
ปาด ผักซะยืนยาว <laughs> บ่ได้กด อันเนี้ย
เดี๋ยวกูเด้อน้ำตาลเนี่ย
ใส่ปลาแดกเข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ผงนัวแล้วก็น้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาลหน่อยนึง โอ้ลืมเอาน้ำปลาเด้ออ๋อยเด้อ
แล้วก็จะออกหวานนะคะ
น้ำปลาอย่าลืมเด้อข้างนอกไม่ทำไมข้างล่างไม่เอามาเดี๋ยวน้ำปลาไม่เห็นเหรอตาแบกกุ้ง
แล้วก็ใส่เกลือ
มันก็
ใส่ โหระพาบานนี่ลงไปแทน
พระอีตูไทยบ้านเฮา
ผักอีตู
อีตูบ้าน
แมน
เกือมค่ะมันเป็นพระอีตูบ้านเพิ่นค่ะใส่ลงไปพร้อมกันเนี่ย เลยเพราะว่าให้มันนั่นเวลามันร้อนมันเดือดมันสิได้เข้ารสกันเลยเพราะว่ามันก็คล้ายๆกินโหระพาบ้านเฮาแต่บ่ถึงขนาดสิออกโหระพาแหน่ผักอีตู่ ไทยแหน่น่ะค่ะนี่
อืม
แก้ขัดไปเนาะเฮ็ดจั่งใดได้
อืม
นี่ก็กินได้อยู่เมืองนอกว่าแต่แซ่บ ว่าแต่รสชาติเลี่ยนค่ะ
แมนจ้าเดี๋ยวรอให้มันเดือด เข้าเนื้อก่อนสักพักถึงสิได้นี่ค่ะเสร็จแล้ว แกงหน่อไม้
สูตรเจ้าของเองสูตร
สูตรไม่ใช่จอยจ้ะแซ่บแซ่บ